พลาสติกแข็งนะครับทุกคนบดเรียบร้อยแล้วนี่ครับ ได้เป็นของตู้เย็นได้1 2 3 4 5 5กระสอบนะครับ นี่ต่อไปก็จะเป็น โครงโทรทัศน์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดนะครับจะบดสีดำนะครับต่อ นี่เครื่องบดนะครับ ต่อไปก็จะบดตัวนี้นะครับนี่โครงสีดำ นี่ครับ เป็นพลาสติกแข็งนะครับนี่ครับตัวนี้ ง่ายนะครับทำง่ายนี่บด แล้วก็ตัวนี้ก็ง่ายนะครับนี่ครับ คือพลาสติกของผมนะครับพลาสติกบดวันนี้แพ็คใส่กระสอบเรียบร้อยนะครับบรรจุเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่ครับ วันนี้นะครับบดครึ่งวันครับแล้วก็ได้ประมาณ200กิโลนะครับไม่เคยบดนะครับเพิ่งบดครั้งแรก นะครับ200โลเกือบ300กิโลนะครับทุกคนพรุ่งนี้ก็จะบดใหม่นะครับ บดพลาสติกแบบไหนนะครับนี่เลยครับโครง โทรทัศน์เก่า แล้วก็เครื่องซักผ้านะครับต้องมาคัดแยกแยกสีนะครับ แยกหลายอย่างครับทุกคนกว่าจะได้บดนะครับนี่คือเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าผมยังไม่ได้แกะคัดแยกครับ ต้อง บดพลาสติกออกก่อนนะครับ ผมถึงจะ บดนะครับ คัดแยกนะครับหลายขั้นตอนนะครับ นี่ครับตักบดพลาสติกแล้วผมก็จะมาแยก งานประเภทนี้นะครับ นี่ครับ พลาสติกบดนะครับทุกคนนี่ครับเป็นเกล็ดโม้พลาสติกแข็ง นี่ครับ ก็บดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับรอบแรกบด ของตู้เย็นนะครับชั้นวางตู้เย็นอันนี้เป็นโครงโทรทัศน์นะครับเป็นพลาสติกแข็ง บดออกมานี่ครับ กำลังตักใส่กระสอบนะครับทุกคนนี่ครับ แพ็คเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า ฝนตกนะครับย่านถูกไอฝนมันจะเปียกนะครับ เพราะว่า เขาบอกเห็นเปียกนะครับ ก็เลยตักใส่กระสอบไว้นะครับนี่เครื่องบดนะครับ ก็พอแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับค่อยมาบดใหม่นะครับ เพราะว่าไม่มีพื้นที่เก็บนะครับทุกคนพื้นที่แคบนะครับนี่ครับ พลาสติก ก็เลย บดทีละน้อยๆนะครับ ไปหามากนะครับ เลือกเซตแล้วก็ค่อยมาบดใหม่นะครับนี่ครับ นี่ก็คือพลาสติก แข็ง นะครับ นี่ครับ ก็กำลังตักใส่กระสอบนะครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับ พลาสติกแข็งนะครับทุกคน ผมก็จะแพ็คใส่กระสอบนะครับ เอากระสอบมา ก็จะกวดกวดกวดใส่
เนี่ยมันออก มีเสียง
ขายเข่า ขายเข่าวะต้อม บอกเข่า ขายเข่าครับ ขายเข่า ใช้นอนหัวเจ้าตัก เอาใส่มาเลยต๋อม นั่นๆ เออ มา โอ้ มากวางพวด ว่ากระสอบนิดหน่อยนี่ บ่ผ่าน บ่ผ่าน หาถ้วยแล้ว
ยายพรุ่งนี้ไปที่นี่โรงพยาบาล
โอ้
ไอ้พนาโรงพยาบาลอ่ะ
ไม่รู้จะว่างหรือเปล่า
ที่วัดไง
เออ
ที่วัดแต่โรงพยาบาลแจกโรงพยาบาล
งานเพียบเลยช่วงนี้
ใช่ เนี่ยลำไย ไม่ซื้อไอ้พวกเกวัดความร้อนมาดูหน่อยอ่ะเวลานั่นอ่ะ
โอ้ไม่ต้องใช้
ไม่เพราะถังร้อนจับดูน้ำแม่งร้อนชิบหายเลย
น้ำวนน้ำเยอะ โอ้ไม่เป็นไร
เหรอ
เขาใช้แบบนี้ใช้ทั้งวัน
เหรอ
มันก็ร้อนตามปกติของมันแหละ
เหรอ
เพียงแต่อย่าใช้หม้อน้ำอย่าใส่หม้อน้ำ
ถ้าน้ำมันแห้งมันจะระเบิด
ฮะ
ใส่เยอะๆเลยใส่ได้เต็มยิ่งดี
เออเข้าใจอยู่ แล้วมันหมุนเองใช่ไหม
มันไหลวนเอง
เหรอ เวลาเติมน้ำมาเติมข้างบน
เติมข้างบนเอาเต็มถังเลยยิ่งดี น้ำเยอะยิ่งดี
เลย มันหมุนเองอะไรเองทำเองหมด
หมุนเองหมด
แต่ก็ดีนะทำอย่างนี้นะไม่ต้องไปพลาสติกจะถูกจะแพงเราไม่สนใจแล้ว
ไม่สนใจแล้ว อย่างนี้เลยดี
ดีไม่ดีทำตรงนี้ดี กูรับซื้อพลาสติกมาบดเอง
เอ้ยเอาเฉพาะของผมนี่แหละ
ไม่ใช่พูดถึงถ้าวันไหนแม่งเงียบก็ซื้อพลาสติกมาบดเอง
ใช่อยู่
ไม่ผมเห็นที่ไอ้นู่นอ่ะที่หนองกรุงอะนะ มันชื่อยายอะไรเจ๊อะไรไม่รู้ แกก็รื้อแบบนี้ด้วยนะและแกก็มีโรงตรงนี้อีกเพราะ
รับซื้อ พลาสติก
คนในนู้นอ่ะมันไม่บดพลาสติกไง มันก็รับซื้อพลาสติกมาแล้วเสร็จแล้วมันก็เอารถไปขนมาบดเอง
เขาไม่ค่อยบดหรอก
แล้วเราบดเองมันกำจัดไอ้นี่ด้วยเนาะ
ร้อน
ฮะ
พื้นที่เราด้วยเนาะ
มันก็ได้ราคาเพิ่มด้วย
ไม่ใช่พื้นที่เรากำหนดด้วยมันไม่เปลืองไง
ใช่อยู่
ทำเสร็จแต่โรงอะไม่พอแน่
ไม่พอไปเลยก็บดไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่พูดถึงอะโรงไม่พอแน่เวลาบดแล้วเก็บไอ้พวกนี้อะ
อยู่บ้านไง
เก็บที่บ้าน
อ๋อขนไปนู่นเลยเหรอ
คนแพ็คเก็บที่บ้านเลย
ถ้าไม่นั่นก็สร้างโรงหน่อยไว้เก็บพวกนี้เนาะ
ที่บ้านดีกว่าที่บ้านก็มีใครอยู่พื้นที่
บ้านมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลายกหลายรอบไง
อ๋อ
ยกตรงนี้ไม่ใช่หมายความว่าถ้าเรายกตรงนี้ใช่ไหมมันจบเลยงานเดียวยก
เวลาเอาไปขายก็ไปเอาที่บ้านเลย
ไม่เวลาไหนยกขึ้นรถไปเสร็จแล้วยกไปลงอีกอะ
ตรงนี้ก็ต้องเก็บไว้บ้านอยู่แล้ว
อืม
ที่ยาเยอะ
ฮะ
บันไดเขาลักไปหมดแล้ว
อะไรนะ
บันไดเขาขโมยไปแล้ว
บันไดเหล็กก็หายแล้ว
เอามีคนมาเอาด้วยเหรอ
โอ้ย ที่ยาเยอะ กลางคืนน่ะไม่หลับไม่นอน
เหรอ
ขโมยเยอะ
โอ้บันไดเหล็กที่วางข้างนอกอะนะ
ขนาดมีเครื่องนี่เป็นยัง
เหรอ
ว่าจะทำรั้วอยู่
มันมีสองอัน
หมดพลาสติกรอบนี้เสร็จแล้วว่าจะทำรั้วอยู่
ไออันนี้เครื่องอะไรเนี่ยของอะไรเนี่ย
ไหน
นิสสันเหรอ
นิสสันฝาแดง
ใช่ไหม
เออ
ฝาแดงฝาขาว
ฝาแดง
อ๋อฝาแดง
เออแรงไหม
แดงแดงหยาบจะมีแดงหยาบกับแดงเงา
เหรอ
ของแท้ไหมฝาแดงอ่ะ
ฝาแดงแดงมันจะมีสองแบบ
เหรอ
แดงหยาบกับแดงเงา
โอ้
นี่แดงอะไร
อันนี้แดงแดงด้านนะออกแดงด้าน
แดงด้าน
มันทนหมดนั่นแหละแต่ว่ามันบ่งบอกว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่แค่นั้น
โอ้
เออถ้าฝาบอลมันจะเก่าหน่อย
ว่า
บอลแดงหยาบอย่างเงี้ยก็จะใหม่ขึ้นมาหน่อยถ้าแดงเงาเลยก็จะใหม่เลย
โอ้ โอ้แสดงว่าใหม่อยู่
ใช่ตัวนี้ตัวใหม่อยู่
แต่ว่ามันก็ไม่เก่าเนาะ
โอ้ยนิสสันเครื่องแม่งทนอยู่แล้ว
เออไม่ต้องห่วง
นิสสันนะ
ไม่ทนที่ไหนซื้อมาก็13,000แล้ว
ไม่อยู่จะบอกว่านิสสันนะ กับมิตซูนะไซโคน L200 นะ
เออ
อันนั้นเนี่ยยิ่งทนเลยเพราะอะไรไหมน้ำแห้งแม่งยังใช้ได้เลย
ว้า
มิตซูเหรอ
มิตซู L200
L200
พวกไซโคนแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโตโยต้าอย่าเล่น
ว่าเขาว่าไม่เอา
ไม่ถ้าโตโยต้าปุ๊บ
ต้องนิสสันนิสสัน
เขาว่ารอบมันจัด
ไม่แล้วอย่างนึงอะนิสสันเนี่ยมันจะเน้นบรรทุกเน้นงานหนักรอบอืดรอบช้านะ
เออ
รอบช้ามันจะอืดไง
เออมันจะอืด
มันจะอืดมันจะไอ้นั่นใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเป็นมิตซูเนี่ยเราลืมเรื่องน้ำปุ๊บน้ำหงน้ำแห้งหรือน้ำอะไรเงี้ยนะโอเคทิ้งรถไว้ไอ้ทิ้งเครื่องไว้ให้เย็นน่ะเอามาปุ๊บใช้ได้ต่อแต่ถ้าเกิดเป็นโตโยต้าไม่ได้เลยคือตอนเนี้ยนะของนิสสันเนี่ยนะกับมิตซู